ในเดือนนี้ คนที่เกิดปีระกามีแนวโน้มที่จะเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทายในงานแต่ก็มีโอกาสแสดงศักยภาพและความเป็นผู้นำได้ด้วยตามดวงชะตา ปีระกาตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกรู้สึกอึดอัดใจแต่ไม่สามารถบอกใครได้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการทำงานหนึ่ง อย่างไรก็ตาม คุณมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายให้ดูแลจัดการงานในภาพรวม ซึ่งเป็นโอกาสดีในการแสดงความสามารถและความเป็นผู้นำการทำงานของคุณมักจะสำเร็จราบรื่นและมีแววได้ตำแหน่งดีขึ้น เพราะรับผิดชอบดีและเป็นที่วางใจ 7 การทำงานในเดือนนี้ต้องใช้ความอดทนและความพยายามในการแก้ไขปัญหาแต่ก็จะได้รับความช่วยเหลือที่ดีจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงาน ซึ่งจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคได้อย่างดี 10 ด้านการเงิน ด้านการเงินของปีระกาในเดือนนี้ มีแนวโน้มที่ดีแต่ก็ควรระมัดระวังการบริหารจัดการเงินอย่างรอบคอบคุณมีโอกาสได้รับรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และมีเกณฑ์จะได้รับผลกำไรก้อนโตจากงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่ 9 อย่างไรก็ตาม ควรระวังการเสี่ยงในการลงทุนหรือการใช้จ่ายก้อนใหญ่ โดยเฉพาะในเรื่องที่ไม่แน่นอน หรือไม่มีการวางแผนอย่างดีการใช้เงินอย่างมีเหตุผลและประหยัดจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น 10 ด้านการเรียน สำหรับปีระกาที่กำลังศึกษา เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความพยายามและความอดทนในการเรียนคุณอาจเผชิญกับอุปสรรคหรือความท้าทายในการเรียนแต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยการวางแผนการเรียนอย่างดี และใช้เวลาทำการบ้านอย่างมีประสิทธิภาพ การเรียนในเดือนนี้ต้องใช้ความสมาธิและความมุ่งมั่นคุณควรหลีกเลี่ยงการใจลอยและพยายามรักษาสมาธิในการเรียนให้ดีนอกจากนี้การขอคำแนะนำจากครูหรือเพื่อนร่วมชั้นสามารถช่วยให้คุณเข้าใจเนื้อหาที่เรียนได้ดีขึ้น 6 ยอดค้าขาย สำหรับปีระกาที่ทำธุรกิจหรือค้าขาย เดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีในการทำยอดขายคุณมีโอกาสที่จะได้รับผลกำไรก้อนโตจากธุรกิจ และมีเกณฑ์จะได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าและพันธมิตรทางธุรกิจ อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่องการบริหารจัดการสินค้าคงคลัง และเงินทุนการวางแผนการตลาดและกลยุทธ์ขายอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณสามารถเพิ่มยอดขาย และรักษาลูกค้าได้ดีขึ้นนอกจากนี้การให้บริการที่ดีและสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างยั่งยืน 7 สรุป โดยรวมแล้ว เดือนเป็นช่วงเวลาที่คนที่เกิดปีระกาต้องใช้ความพยายาม และความอดทนในการทำงาน และการเรียนแต่ก็มีโอกาสที่ดีในการแสดงศักยภาพ และความเป็นผู้นำด้านการเงินมีแนวโน้มที่ดีแต่ต้องระมัดระวังการบริหารจัดการเงินอย่างรอบคอบ การวางแผนและใช้เวลาทำงานและการเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และบรรลุเป้าหมายได้อย่างดีนอกจากนี้การให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้า และสร้างความพึงพอใจ จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างยั่งยืน เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับปีระกาในเดือนนี้คือการทำบุญถวายภัตตาหารเพล การไหว้พระปางถวายเนตร หรือการบริจาคโลหิต ซึ่งจะช่วยเสริมดวงชะตาและนำมาซึ่งความสำเร็จในหลายๆด้านของชีวิต ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการสร้างความเข้าใจในความสัมพันธ์คุณและคู่รักมีเกณฑ์ ที่จะได้เดินทางไกลด้วยกัน ซึ่งจะช่วยเปลี่ยนบรรยากาศและเพิ่มความรักความเข้าใจระหว่างกันการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยฟื้นฟูความสัมพันธ์และเสริมสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามในช่วงนี้คุณควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสารกับคู่รัก โดยเฉพาะในประเด็นที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งควรหลีกเลี่ยงการเอาชนะกัน หรือการมองต่างมุมที่อาจนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งคำพูด ที่ไม่ทันคิดอาจสร้างรอยร้าวที่ยากแก่การเยียวยาหากยังรักกันควรถนอมน้ำใจกันให้มาก นอกจากนี้ยังต้องระวังปัญหามือที่สามที่อาจเข้ามาสร้างความไม่เข้าใจระหว่างคุณและคู่รัก การให้เวลาและความใส่ใจกับคนรักอย่างสม่ำเสมอจะช่วยป้องกันปัญหานี้ได้ ในด้านการเงินคู่รักควรให้ความสำคัญกับการวางแผนการเงินร่วมกัน โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายในครอบครัวหรือการลงทุนร่วมกันการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจในเรื่องการเงินจะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวปีระกาที่โสดเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรักคุณมีเกณฑ์ ที่จะได้พบกับคนที่มีอายุน้อยกว่า ซึ่งจะเข้ามาสร้างความรู้สึกที่ดีและอาจพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้คนคนนี้อาจเป็นผู้ที่คุณสามารถพึ่งพาได้และมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามคุณควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจผูกมัดความสัมพันธ์การดูกันในระยะยาวจะช่วยให้คุณเห็นว่าคนคนนี้เป็นคู่ที่เหมาะสมกับคุณจริงๆหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้พบกับคนที่น่าสนใจในงานสังคม หรือกิจกรรมที่คุณเข้าร่วมการเปิดใจและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ จะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่อาจกลายเป็นคนพิเศษของคุณได้ อย่างไรก็ดีคุณควรระมัดระวังในการเปิดใจกับคนแปลกหน้า โดยเฉพาะคนที่รู้จักผ่านทางออนไลน์ ควรตรวจสอบข้อมูลและประวัติของอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะไว้ใจหรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปไกลกว่านี้เพื่อป้องกันการถูกหลอกลวง หรือเสียใจในภายหลัง สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวปีระกาควรใช้ความระมัดระวังในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดการสื่อสารอย่างเปิดเผยความจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่การเดินทางร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ในขณะที่คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบกับคนที่น่าสนใจแต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด